เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ LINE Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็มาสู่กับอีเวนท์ที่ถือว่าเข้ามาใหม่นะครับผมซึ่งอีเวนต์ประจำวันนี้เป็นการ์ดตัวละครนะครับผม ก็ในเนื่องของวันสงกรานต์ ตัวละครตัวนี้มีชื่อว่าน้องมะลินะครับผมคือผมชอบน้องนะอ่ะคือน้องดูเหมือนแบบเป็นอนิเมะเลยว่าได้นะครับผมคือช่วงนี้ผมจะ เห็นว่าแต่คือผมเห็นสังเกตอยู่อย่างหนึ่งคือ ทำไมไอ้ท่าวาดอ่ะคือทำไมมันคุ้นมากคือผมปกติผมจะ มันจะมีภาพวาดที่แบบถือว่าหลุดบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยๆเอาทีละเรื่องก่อนแล้วกันส่วนเรื่องของดราม่าผมจะไม่พูดแล้วกันนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ดราม่าถือว่าโคตรแรงเลยว่าได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาดู skill น้องกันก่อนนะครับผมซึ่ง skill จะประกอบไปด้วยคือ skill ถามว่าโอเคไหมมันก็ เออมันก็โอเคอยู่นะสำหรับผมนะแต่ว่า คือใครไม่หาก็ได้นะครับผมแต่ผมอ่ะเออจะจะหาไม่ใช่หรอกน้องน่ารักมากเลยว่าได้นะครับผมโอเคเรามาดู skill กัน skill ของน้องก็คือเมื่อก่อสร้างพื้นที่ของฉัน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดและย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษทันทีเลยว่าได้นะครับผม แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้างแลนด์มาร์ค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มนะครับผมแล้วก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยิงระเบิดตามใจฉันนะครับผมก็คือโดนก๊อปปี้ระเบิดแล้วก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยิงปืนฉีดน้ำภายในแถว คือถามว่ามันโกงไหมมันก็ก็ถือว่าได้อยู่นะแต่กรณีเนี้ยผมว่าคือผมคือ อ่ะสิ่งที่ผมจะพูดต่อจากเนี้ยมันคือตรงนี้ครับผมไอ้ท่ายืนอะเออไอ้ท่ายืนท่าเลยคือมันคือมันแปลกๆอ่ะคือผมอ่ะน่าจะเคยวาดท่านี้อยู่นะครับผมเออเคยวาดอยู่นะไม่ใช่ไม่เคยวาดไอ้ท่าเนี้ยรู้สึกจะเป็นภาพของไอ้ รู้สึกจะเป็นน้องอีกคนนึงอ่ะอ่ะ รู้สึกเดี๋ยวผมน่าจะลองเอาภาพขึ้นก่อนแล้วกันนะครับผมคือมันอาจจะไม่คล้ายคลึงเท่าไหร่แต่ว่ามันมันมีสิทธิ์อยู่นะคือท่ามันคุ้นๆอยู่นะครับผมแต่ไอสิ่งที่ผมเกลียดนะเมื่อคุณกดตรงสถานะปกติปุ๊บมันเปลี่ยนเป็นสถานะทอยแล้วดูท่าทอยของน้องนะคือท่าทอยของน้องคือแบบไอ้เหี้ย คือน่าเกลียดมากคือท่าทอยนี่คือท่าทอยของน้องเหรอโอ้คือแบบ
What? What the fuck?
ขากระดิกขากระดิก แล้วคือผมไม่ค่อยแบบโอ้ คือมันปวดหัวอยู่เหมือนกันนะไอ้ท่าทอยของน้องแต่ถ้ายืนปกติเออผมรู้สึกว่าเออมันน่ารักดีนะครับผมคืออีกอย่างที่ผมหาคือความน่ารักด้วยไงโอเคส่วนอีกตัวหนึ่งก็คืออีโวนะบิดน้องป่องแป้งนะครับผมถามว่า skill โหดไหมเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นในน่าจะอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตราการ double นะครับผมแล้วก็เมื่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเมื่อ ทอยได้ double สามารถสร้าง landmark ได้ หรือเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามยกเว้นค่าผ่านทางทันทีเลยว่าได้นะครับผม แล้วก็อีก skill หนึ่งคือเมื่อเริ่มต้น turn ของฉัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทอยลูกเต๋าเป็น สอง เท่า อืม มันก็ถือว่ามันคุ้นๆเหมือนเป็น Racing Booster นะ แต่ว่า Racing Booster จะจะเป็นแบบอีกแบบหนึ่งเลยว่าได้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวคนจะถามงงว่าไอ้ Racing Booster คืออะไร Racing Booster ณที่นี้เดี๋ยวผมขออธิบายนี้ให้เสร็จก่อน เดี๋ยวจะอธิบายอีกอันนึงแล้วกันนะครับผม เมื่อทอยอ่า skill นึงคือเมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้าม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ชกนะครับผม แล้วก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ทำลายนะครับผม ทำลายอาคารสิ่งก่อสร้างหรือที่ป้ายสีนะครับผม โอเค เดี๋ยวจะมาคุยกันต่อ ต่อไปเป็นเรื่องของ Racing Booster Racing Booster นะที่ผมพูดต่อจากเนี้ยนะครับผม skill มันจะเป็นแบบนี้ครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูแล้วกันนะครับผม นี่ครับผม Racing Booster ที่กลับหัวเมื่อเริ่มต้น turn ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ทอยด้านหลัง แล้วก็เมื่อเริ่ม turn ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทอยย้ายเต่าคูณสองนะครับผมหลังสอง turn ก็อารมณ์จะเหมือนแบบว่า อ่า ใน turn แรกทอยถอยหลังแต่ภายในสอง turn อะถัดไปอะจะทอยแบบทอยคูณสองตลอดเลยว่าได้นะครับผม ก็ปกติจี้ชิ้นนี้เอาไปเล่นในด่านแท็กซี่ถือว่าบ่อยมากนะครับผม แต่ช่วงนี้ก็คือหมดความนิยมแล้วไง ก็เลยแบบ เก็บเข้าคลังเลยว่าได้นะครับผม โอเค ก็ถ้าเกิดใครที่ยังเก็บจี้นี้อยู่ก็ถือว่า อันนี้ถือว่าเป็นจี้ limited แล้วนะ อันนี้คือ limited edition แล้วตอนเนี้ยจี้ชิ้นนี้เลยว่าได้นะครับผม โอเค ก็วิธีการหาแน่นอนว่าคุณต้องสุ่มแพ็คสองร้อย ซึ่งผมสุ่มไป สองพัน บวกกับเงินอีก สามสิบห้า บาท ถามว่าทำไมผมถึงสุ่มแล้วบวกเสียเงิน คือมันไม่มีอะไรทำแล้วอะ เอาจริง มันไม่มีอะไรทำด้วยไงนะครับผม โอเค ก็ วิธีการหาก็สะสมนะครับผมกระเป๋าหนึ่งสอง แล้วก็สร้อยหนึ่งสองนะครับผม เพื่อแลกเป็นตุ๊กตาอีโวมาริสะสมปราสาททรายหนึ่งถึงสามนะครับผม แล้วก็สะสมตุ๊กตามะลิห้าใบด้วยกันนะครับผม เพื่อมาแลกตัวละครพวกนี้เลยนะครับผม ส่วนถ้าเกิดใครมีอีโวไอรินหรือและอีโวมารินะครับผม สามารถแลกอัญมณีเพิ่มสถานะได้นะครับผม ก็ถือว่า อีเวนต์เนี้ย อืม ถ้าจะให้ผมพูดแบบดีๆ แล้วก็มันเป็นตัวละครหนึ่งที่ถือว่า โกงอยู่พอตัวเลยว่าได้นะครับผม อ่า แล้วก็มันเหมือนแบบว่ามันสามารถเปิดบ่อน้ำได้ด้วยไง เออ แล้วสามารถแบบเมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้างอะไรมาก็ยิงระเบิดนะครับผม แต่ถามว่าตัว ตัว ตัวนี้จุดถือว่าบางนะ เออ บาง ถ้ามาเล่นสายวิกถือว่าบาง แต่ถามว่านางเล่นสายลมได้ไหม มันได้นะครับผม คือผมเคยเอาแบบพวกสายวาล์วน้ำอะมาเปิดเล่นสายลมก็ถือว่า ก็เล่นได้อยู่นะ ไม่ใช่เล่นไม่ได้ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวค่อยมาเล่นอีกทีนึงแล้วกันนะครับผม โอเค ส่วนวิธีการรับ อีโว น้องป่องแป้ง คุณมากดตรงด้านล่างผม สองพันสามร้อย เพชรบวก สี่พัน หินเพชรนะครับผม กดมาตรงนี้ปุ๊บ แล้วคุณมากดรับตรงนี้ครับผม มากดรับตรงฉลองสงกรานต์นะครับผมที่เขาเขียนไว้เนี่ยครับกดมาตรงนี้ปุ๊บคุณก็จะเห็นในรูปของสงกรานต์นะครับผมสิบวันนะครับผมก็คุณก็จะได้รับเพชรทั้งหมด สองพันสามร้อย เพชรบวกกับอีกหิน สี่พัน ก้อนนะครับผมถ้าเกิดใครที่แบบว่า อยากรับของก็รับได้นะครับผมส่วนอีกอันนึงคือส่ง cover ทองรับรางวัลก็เดี๋ยวผมก็น่าจะส่งแหละเพราะเพชรมันไม่มีแล้วไงเหลือศูนย์แล้วนะครับผมโอเคแล้วก็ตอนเนี้ย เอ่อรู้สึกเดี๋ยวผมค่อยว่ากันว่าภาพวาดที่ผมวาดนั้นณที่นี้คืออะไรแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวใครที่อยากจะรู้ก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมโอเคซึ่งสำหรับคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไปได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผมสองร้อยหกสิบ sub แล้วเออก็ถือว่าขึ้นได้ถือว่าดีอยู่เหมือนกันนะเออสำหรับผมก็ถือว่าดีใจอยู่เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวจะมีเกมอื่นด้วยซึ่งอดทนหน่อยก็แล้วกันนะครับผมมันถือว่า นานพอตัวเลยว่าได้นะครับผมเดี๋ยวพยายามกลับมาทำแล้วกันนะครับโอเคซึ่งไปก่อนละบ๊ายบาย